สวัสดีครับ วันนี้อยู่ All New Almera นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับการติดตั้งสเกิร์ตนะครับสำหรับสเกิร์ตรอบคัน สี่ ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นของ Trim นะครับ งานติดตั้งเป็นงานเสมอผิวนะฮะไม่มียางรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะของยี่ห้อ Trim นะครับ งานเสมอผิวเป็นแบบนี้ฮะนะครับ ไม่มียางรองนะครับ สวยๆกันไปเลยครับ ติดตั้งใน Nissan All New Almera ครับ นี่ครับ ชิ้นหน้าผ่านไปมาตามด้วยชิ้นข้างครับ ชิ้นข้างซ้ายขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นงานเสมอผิวครับผม โอเคครับ ตามต่อที่ชิ้นท้ายนะครับ ชิ้นท้ายนะครับ เป็นรุ่น มีท่อซ้ายขวานะครับ ข้างละหนึ่งชิ้นนะครับอ่าเราดูงานนะครับ งานสวยนะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ ติดตั้งออกมาแล้วสวยงามครับ ดูรถใหญ่ขึ้นนะครับ มิติของรถกว้างขึ้นนะครับ ดูแล้วสวยงามครับ ทรวดทรงเอวใหญ่ขึ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้ All New Almera สองพันยี่สิบ สนใจที่จะติดตั้งชุดแต่งนะครับ รอบคันแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีของมานะครับ เราก็รับติดตั้งนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าซื้อมานะครับ เรารับติดตั้งนะครับ ในราคาเบาๆนะชิ้นละ สามร้อยถึงหกร้อย บาทครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานนะครับ ว่ามีไฟ daylight หรือไม่มีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ